ป้าย โชว์ป้ายครับ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ดู โอเคไหมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับคุณนะครับท่าน ทำข่าวเราก็ทำงานวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมของเรายังไม่เสร็จสิ้นนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับเดี๋ยวเราจะ มีการอบรมการติดป้ายแสดงราคาปลอดสารเคมีตกค้างในอาหารโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่8
ประจำหรือเปล่า
ก็ขอเชิญนะครับ
มันต่างกันอยู่
มี
พี่ส่งลูกน้องมาซื้อทุกวัน
กรรมการ
จะไม่รู้
เป็นเกษตรชุมชนนะครับ
หน้าตาอย่างนี้ไม่เห็นในกับข้าวที่บ้านเลย
แล้วก็มีข้าวอินทรีย์บริโภค
เพราะว่าให้ลูกน้องมาซื้อทุกวัน
มีน้ำตาลทราย
ชิมลาบหมูสิคะเห็นลายเซ็น
ผู้จัดการนะครับท่านกำลังกินอาหารอยู่
เห็นชื่อไม่รู้ว่าใคร เดี๋ยวให้ดูอันนี้ของคนแก่ อันนี้คนสาวนี่
หนึ่งไม่ถามนายว่าจะชอบแบบไหน
ไม่กล้าถามอ่ะเดี๋ยวไม่กล้าถาม
ถามกูไม่บอก
หน้าแตงโม ก็เยอะมากนะครับก็ไปชิมกันได้ น้ำมันพืชแล้วก็เป็นอาหารที่จะกิน จะทอดนะฮะจะคั่วน้ำมันหมด ครับสำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุดรธานีนะครับต้องขอขอบคุณท่านพลตรีสิทธิจันทร์อุดรธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่8
ถ้าจะไปถ่ายรูปให้ยายตอมบ่ได้นั่นเลย อันนี้นี่รถจอดอยู่นี่ยกเปิดให้
ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ก็
เราก็ซื้อเนี่ยเห็นไหม
ฟอง
ตามเรื่องจริงอ่ะ
ก็ 30 ฟองว่ะหรือ 24
หลายร้อยคน เอางั้นผมมาถุงหนึ่งนะ
30 นะฮะ 90 บาทก็ตก
นี่ด้วยนี่ด้วย
นาทีทองสินค้านะครับสินค้าปลอดสารพิษ
โอเคยัง
ถุงละ
หวานหรือเปล่า ช่วงบ่ายที่จะมาอีกทีนะความนะ มันเก็บไว้นานอยู่เนาะ